One two three.
กล่าวหาว่าฉัน นั้นคงจะเล่นของลงหน้าหน้าทองสึกยันมาหรือเปล่า ทำเธอหลงไหล ไฟพาเสน่ห์สาวตกหลุมรักเรา หัวปักหัวปั๊ม เย้
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ Park Way House ราชพฤกษ์นะครับ
สวัสดี ปาร์คเวย์เฮาส์ราชพฤกษ์นั่นเองนะคะ
วันนี้เรามาออกกองถ่าย MV เพลง
ณจังงังนะคะของน้องเดียดารินนะคะ แล้วก็ featuring
แล้วก็ผม วังผานะครับในโปรเจกต์วังผากับดาริน
ครับผม ดาริน
หากบอกรักแล้วเธอไม่รับและเธอไม่สนจนเราเซเสียทรงคงแหกยับกลับมาร้องโอดโอยเธอ
ทีมงานของเราก็มี6คน คนแรกก็พี่บีครับทำหน้าที่อะไรครับ
อ๋อทำหน้าที่เจอราดอนเบย์ครับทุกตำแหน่งนะครับผม
เขาใช้ทำอะไรทำหมด
ทำหมดครับนี่โดยเฉพาะม้าแดงนะครับผมดื่ม3 ขวดตอนนี้คึก
นี่ไงถึงพูดติดอยู่นี่ไง แล้วสำหรับพี่เสือครับ
สวัสดีครับผมนี่เหนื่อยๆก็ม้าแดงเหมือนกันนะครับผมทำหน้าที่เป็นช่างภาพแล้วก็เรียบเรียงคู่กับพี่เทียนด้วย
อ๋อเรียบเรียงดนตรีด้วย
นะครับ ใช่ครับผมบันทึกเสียงด้วยนี่แหละช่วยกันกับพี่เทียน
ก็แทบจะทุกอย่างเหมือนกัน
ก็ เหมือนกันครับผม
ใช่ทำได้หมด
นะ ใช้ได้หมดครับ
โอ้สุดยอด
โอเคแล้วสำหรับพี่เทียนล่ะครับ
ครับผมเพลงนี้ก็ทำหน้าที่เรียบเรียงดนตรีคู่กับคุณเสือนะครับ แล้วก็เขียนทำนองเพลงด้วยนะครับ แล้วก็มาร่วมกันถ่าย music เพลงนี้
อันนี้เล่นเป็นพระเอกด้วยเปล่าหรือว่าไง
อ๋อพระรอง
<laughs> เป็นพระรองด้วยนะครับ
วันนี้ดื่มไปกี่ขวดแล้วครับเนี่ย
สำหรับ
วันนี้ขวดเดียวครับขวดเดียว
โอ้โห
ขวดเดียวขวดเดียว
ห้ามเกินวันละ2 ขวด
เดี๋ยวคึก
ห้ามกัน
เพราะถ้า3 ขวดจะ เหมือนผมเนี่ย
อากาศร้อนๆนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณกับเครื่องดื่มม้าแดงนะครับเติมแรง้สู้ทำให้พวกเราถ่ายทำ
ใช่แล ว
MV เสร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีนะครับ
เราก็ต้องขอขอบคุณกับพี่ตะวันมากๆเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนกับพวกเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีผลงานต่อๆไป ก็ยังจะต้องขออ้อนพี่ตะวันอยู่นะคะ พี่ตะวันค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ดื่มม้าแดงเติมแรงสู้
กล่าวหาว่าฉัน นั้นคงจะเล่นของลงหน้าหน้าทองสึกยันมาหรือเปล่า ทำเธอหลงไหล ไฟพาเสน่ห์สาวตกหลุมรักเราหัวปักหัวปั๊ม
นะจังงังเธอช่างน่ารักละมุตะมิแค่เพียงได้สบตาเธอก็ใจละลายและฉันคนนี้จะท่องนะโมพุทโธพุทธังและสารนังกัจฉามิและต่อให้ไม่มีมนต์มาบังก็ยังจะรักเธอคนดี WP.